ว้าว สอนให้ทาปะสอนให้ทาปากเองแล้ว เออ
เริ่มแล้ว
หนูทาผิดแล้วลูกหนูต้องทำอย่างนี้เวลาทาปาก ทำอย่างนี้ใช่ ใช่วิธีทาปากใช่ ใช่แล้ว มันต้องทางสละ เขาต้องเฮ็ดปากกว้างๆกว่าเก่าจั่งซี้เออแล้วก็ทาลงไป เออ
เอาอันนี้ย้อนอะไรอาจารย์ได้ตัวได้ใส่
ยานุก็สิตั้งหมอนคือกันเด้มื้อนี้ ยานุก็สิตั้งหมอนแข่งอีหลาพร้อม เห็นบ่นั่น ใจผมแล้ว ตั้งหมอนได้แล้วเนี่ย
เพราะอะไร
หามงกุฎกับหมอนได้แล้วเนี่ย
ย่าเต็มบอกทั้งวันเลยวันนี้
มันสั้นไป เดี๋ยวของใครวะ
จากมา
อันยาว อันข้างๆไหมใส่ข้างๆไหม เหมือนลิเกไหม มาร์ค คนหนึ่งอาจจะเอามา แก้ว แก้วธิดา ไม่ แต่น้องอันนั้นให้อยู่อันยาวนะ น้องแพรวน้องแพรว เออ เออ คืออยู่ คือแล้ว เออ
ไม่คือความสามารถกระเทยหรอกแม่
คือแล้ว ได้อยู่ เออ ไม่เกินความสามารถเว้ยเอ้ย
ใครนี่กระเทยนะนี่แม่กระเทยนะนี่
เออ
มันไม่เคยความสามารถกระเทยอยู่แล้ว
เออว่ะ ใส่ผมแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ใส่ ผมแล้ว เขาให้ทาลูกเขาไม่ให้กิน กิน ถ้าจะกินหมดขนาดนี้นะเขาให้เออเอาไป
เก็บกระจกเนี่ย ไม่เห็นหัว
เออ
ไม่ใช่เป็นไอ้ ผมคือยาวแต่
โอ้ย ผู้เป่ากับว่าเป่าอะไรที่ผมเขา
บอกว่าเป่าเส้นผมหลานที่แบบเป็นแล้วก็ปิวปิ้วฟองลองปุ้ย
เออเขากำลังใส่ผมอยู่ผู้เป่ากับมาเป่าแต่เนี่ย เออยาเออบอกนะยาคือเป่ายาคือว่าเป่าอยู่นี่บางสิ <laughs> เอออันนี้งามปะ ใส่ยังไงเมื่อกี้นี่สองอันเหรอ
มันเป็นอันเดียวที่หนูตัดครึ่งที่ละรอบที่แม่ใส่แบรนด์ทุ่งนาหารไง
เอ้าทำไมมันสวยกว่านั้นวะ มันก็เลยเป็นสองชั้นแม่มาร์ค
ใช่ค่ะแม่
เออมันเป็นสองชั้นน่ะ เออมันก็เลยสวย
อันนี้อีหลามได้เป็นนางยักษ์
อืม วาด วาดเขี้ยวให้มันนำ
นั่งลงเหมือนเดิมลูก
โอ้โห ใกล้แล้วแหละ ใกล้จะแล้วแล้วพี่น้องใกล้จะความสวยโอ้ตายตายลน มาร์คใส่สเปรย์ไหม
ว่าจะไม่ฉีดนะคะแม่
มันค่อยไม่ผิวเนาะ
ใช่
เอามันสิเป็นร่อนจังใดบัดทีนี้เอา
นี่ค่ะ
อ๋อผมที่แม่ใส่อันนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ผมที่แม่มันก็จะเป็นคลื่นอย่างนี้ของมันเลย
แล้วหนูตัดครึ่งใช่ไหม
แล้วหนูตัดครึ่งมานะเพราะว่าแบ่งกันใส่สองคน
อ๋อ มันก็เลยเป็นสั้น ติดโธ
เขาเรียกว่าช่างมืออาชีพ
เอออะไรนะ
ช่างมืออาชีพ
เออมือเป็น
แม่หนูว่ามืออาชีพ
เออ มือเป็นอาชีพมือเป็นอาชีพ
มือเป็นระวิงค่ะ
มือเป็นระวิง
เพราะว่าเปลี่ยนร้อยวันร้อยทรงค่ะ
เออ
เปลี่ยนทุกวันค่ะลูกสาวแม่ก็สรรหาอะไรมาให้แม่ทำทุกวันอยู่เลย
เออ
วันนั้นก็เป็นเวียงนฤมลค่ะ
เออ เลือกเองแต่มากกว่าเนี่ย
วันนี้ก็เป็นนางยักษ์ค่ะ
ตรงไหมลูก
อืมใส่โมกุฎละฟ้อนบัดนี้
ได้ค่ะ
แตกเกินไป
หัวมันถึกไป
ค่ะ
วิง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 
ลองแกะแม่แกะให้นะคะ
ได้
เออ <laughs> บ่ล่ะเนาะ ผู้ใดใส่ผู้นั้น
มาแกะหนูแกะเองค่ะ
บ่ผู้ใดใส่ผู้นั้นก็ต้องแกะล่ะเนาะ
มันเป็นเคสของหมอลำ
เออใครใส่คนนั้นต้องแกะเองลูกถ้าเราให้แบบคนอื่นแกะมันเป็นเคสเด้ มันผิดครู
แม่ครูอ้อนบอกว่าต้องแกะเอง
เชื่อเชื่อเชื่อป้าอ้อนไหม มันผิดครู
อุ้ย หลานแรงมากเลยว่ะหลานบอกไม่เชื่อ
บ่หลานคิดเพิ่มมา บ่มีความน่าเชื่อถือแล้ว
หลานไม่คิดเลยหลานแบบตอบแบบยังไม่ทันได้คิดเลยตอบแบบทันควันเลยว่าไม่ค่ะ
ไม่มีความน่าเชื่อถือแล้ว
ป้าอ้อนเชื่อถือไม่ได้ได้ไหมลูกนี่ประมาณนี้
โอ้โหตาย